แมว
เฮ้ยใครเลี้ยงไผ่เอ้ยใครเลี้ยงเอ้ยมันคือไผ่หรืออะไรนะไผ่ใช่ไหมใครเลี้ยงไผ่ไว้ระวังหายหมด
อะไรนะ
เออว่ะ
<laughs> ดูจากทรงแล้ว
ถ้ามันแดกไข่แล้วโตมามันไม่สูงเกิน3นะมันตาย
เอ้ยเดี๋ยวเราต้องเข้าทางไหนวะปกรณ์ไอทางที่เราเดินปัจจุบันนี่มันทางไหนอะ
ปัจจุบันยังไงพี่
แบบว่าที่เราเพิ่งลงไปเมื่อล่าสุดเนี่ยอ๋อทางนี้ใช่ไหม
นี่เหรอพี่
โอ้ยโยโย จ้า เออมาสิ มันแยกร่างแล้วคาถานินจาแยกเงาพันล่าง เอาละ สิ่งที่กูรำคาญที่สุดในโลก
มีใครมีเหล็กไหมครับ
พี่มีถังอยู่จะเอาถังใช่ไหม อ๋อเฮ้ย
ก็ตักลาวาเลยพี่
ไปน้องเขา มึงมีสมองกันไหมเนี่ยเย้ยก่อนนี่ไงมี obsidian ตรงนี้น้อง เจอพอดีเลยอ่ะไว ดูน้องนี่แล้วน้องก็ตามกูซะโอ้โห เก็บเวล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  เวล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 น่ารักเชียว ถ้าสลามมันเลี้ยงได้จะดีมากโอ้โหกูเกือบได้บอกลาทุกคนละ
โอ้ ย
ใครก็ได้ รับน้องไปเลี้ยงได้ไหม ใครสนใจรับน้องไปเลี้ยงไหม
เลี้ยงน้องไว้ก่อน
ว้ายน้องไปแล้ว น้องลงหม้อไปแล้ว
เฮ้
6 7
ฮะ
7 8 9 10 มี
อยู่นี่เอง
ไหน
10 อันครบไหมเนี่ยอุ้ย
ใต้เนี่ย
ไหนไหน
อุ้ย
ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วพวกกูก็มาเฉยเลยผมพูดนะผมมีฟอร์จูนผมพูดเลยนะ
เอ้าโอ้โห ขุดเลยขุดเลยขุดเลยขุดขุดขุด
ไอ้ห่า
ขุดขุด เม็ด 2 เม็ดเหรออุ้ยโอ้
โอ้ยสองอันสองอันพี่ โอ้ยสองอ้าวเหี้ย
เท่าไหร่อะเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ผมมีข่าวร้ายจะบอก
อะไร จะบอกนะได้ทีละเม็ด ตามนั้น
กลับไปเถอะ
อุ้ยโอ้โหตอนแรกกูก็ว่าตรงนู้นสลาม <laughs> ที่ไหนได้ไม่ใช่
เราแต่มันต้องใช้มันกว้างเท่าไหร่นะครับ
กว้าง นับแค่ไอ้นี่นะขอบไม่เอานะขอบไม่เอาใช่ไหม
ครับ
กว้าง2กว้าง2ยาวกว้าง2ยาว3 y 11มันก็ต้องมีของดีกันบ้างแล้ววะถังขยะนี่มันที่ทิ้งขยะชั้นดี 23 เวล 23วะ
มันขาด อีกหกอ่ะ
กูมี6
เอาพอดีเลย
มางั้นขึ้นมาเลย
ก็พอดีแล้วโอเคไปครบเดี๋ยวก่อนจะอยากได้เหล็กมากกว่านี้ไหมเผื่อเอาไปทำชุดเกราะชุดเกราะครบกันยังวะ
ผมครบแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยว
กูครบแล้วแต่จะพังว่ะเดี๋ยวกัน
อ๋อ
อะไรตักหัวเราะอะไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นห้องต่อว่ะไอ้ตาขี่ง่วงขี่ง้อย
เห็นอะไรนะพี่
พี่เติร์ก
อะไร
พี่เติร์กระวัง
ไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหาย อุ้ยหยา จ๊อก
ไม่ให้ไผ่
จ๊อก
ไม่ให้ไผ่แพนด้
ยอ จ๊อกจ๊อก
แพนด้ามันกิน
แม่เดี๋ยวเราจะให้น้องตากซึ่งเป็นวงโยของกลุ่มเราได้ร้องเพลงเปิดพิธีจุดไฟประตู
ไอ้เหี้ยกำลังจะร้องเลยนะ ตึ๊ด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 
เดี๋ยวก็ดีกูฟังไอ้ตากเปิดนี่อยู่
เสร็จแล้วเนี่ยไป
Let's go
มาเกิดบนลาวา
ถ้าเกิดเวลาวาก็บอกลากันเลยแล้วกันเดี๋ยวสายมือ อาจา โอ้ย
วาย
ทางไหนบ้างเนี่ย เอ้ยสวยสวยสวยฉันจะเกลียดผู้ฆ่ายักษ์ฉันจะเกลียดผู้ฆ่ายักษ์ ฆ่ายักษ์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 มีตัวอีกตัวหนึ่งทางที่ 12 นาฬิกาอ้าวสรุป12 หรือ13ไอ้เหี้ยเอามันตรงกันดิ
ตัว 13 นาฬิกา 13 นาฬิกา 42แล้ว
ยอดดิจิตอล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 
ช่วยด้วย เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน
พอแหละพอแหละพอพอพอกูว่าน่าจะตกตั้งแต่บอกแรกเลย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
บอกจะหมดแล้ว
ปกรณ์ระวังโดนยิง
เอ้ย
ปกรณ์เสียว่าบเลยเมื่อกี้โอ้ย
เมื่อกี้ผมเกือบพูดไม่ทันแล้วเกือบตกใจ
เฮ้ยไอตาของจริงว่ะแก๊สมันวาร์ปไอ้เหี้ยแต่มีสลามแมกมากำลังจะวิ่งไปหามึง เก่ง โจ๊ะไปทีโจ๊ะยาย กูโดนรังแก
อ๋อมาไม่
เออพัว
หรือตอนสุดท้ายพี่มาดูพิธีไหม
ไหน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวพี่ถอยนะพี่ถอยนะ พิธีส่งคนลงนรก
เขาก็อยู่นรกอยู่แล้วนะพี่กำลังโดนหมูป่าเลงพี่กำลังโดนหมูป่าเลง
เรา จะใช้ obsidian ไหมครับ
หมูป่าจะเอาพี่อะไรนะ
obsidian จะใช้ไหมครับ
ใช้ obsidian ใช้ว้าเดินมาไม่ได้เดินมาไม่ได้ <laughs> คือตารังแกหมูอ่ะมึงทุบบล็อกมันอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราใช้ เห็ด crimson นะครับ
เห็ด crimson นี่คือเห็ดอะไรวะ
crimson fungus นะพี่
โอ้ยอ้าวตายเลยอีเหี้ย
อ๋อเรียบร้อยตาอะไรนะเมื่อก่อน crimson อะไรนะ
ไม่รู้ผมก็นะครับ
ไอ้นี่ไง
crimson fungus นะพี่
มันคือนี่ต้นไม้แดง
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ววะมาแบบเครื่องแรงแรงขอเครื่องแรงแรง เครื่องแรงแรง
ตรงแล้ว soul speed นี่ถอดได้ใช่ไหมครับ
ไอ้ตานี่เนี่ย ถอดได้ถอดได้โซปีถอดได้
ไหน
นี่
อ๋อขอบคุณครับ
เนื้อวัวเนื้อวัวเอาจ่าฝูงมันดิไอ้กล่อง โอ้กล่องไอ้ประกอบอะไรล่ะมันไม่เล็งมึงโอเคโอเคมันไม่เล็งมึง
มึงจ่ากูเหรอมึงจ่ากูเดี๋ยวรู้ใครหมูใครจ่าเดี๋ยวรู้เลยใครหมูใครจ่า
มาดิ มาดิ ก็เข้าดิก็มาดิ
เดี๋ยวรู้เลยใครหมูใครจ่า
มาสิก็ลาก่อน
ทองติดอยู่ไม่ทำอะไรได้
ก็บล็อกทอง ที่ขุดเราจะได้ gold nugget อะได้เศษทองอะระวัง
ยา
ไม่มีอะไรครับ
เนื้อหมู
เรื่องหลังเข้าระวัง มึงทำพี่กูเหรอ
สวยน้อง
วาย
ได้
Glowstone
วาย
ได้ได้ได้
ใช้ใช่ไหมครับโอ้โห
ตา <laughs> ตาตีมัน
ด้วยอำนาจแห่งโซสปีดแม่งเร็วกว่าวิ่งบนวิ่งเองอีกอะ
ใช่อ่ะ ไม่มันก็ต้องวิ่งใน soul sand ไม่ใช่
ใช่งั้นเราเปลี่ยนพื้นโลกให้เป็นพื้น soul sand นะ
แมกมาครีมไปพี่ปรับอยู่ตอนนี้พี่ตั้งไว้แล้ว
ได้ไม่ลืมใช่ไหม
อีหมู
แต่เป็นไปได้ก็อย่าตายดีกว่า หมูว่ายน้ำไอตึกมันอยู่ข้างเฮ้ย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 
หมูย่าง
ประกรณ์
เพิ่มไม่ได้พี่
อ้าวพี่เลิกพี่เลิกช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย แล้วกูจะช่วยมึงยังไงเนี่ย
พี่ดา
มาก่อน ก้มลงมา
อะไรพี่
ในเมื่อคนมันเกินเยียวยาเราก็ต้องทำอย่างนี้สินะพี่เข้าใจแล้วเฮ้ยประกรณ์มีแผนเหรอ รอมันอย่างนี้
เอ้ยมานี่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 ตามกูมาตามกูมาตามกูมาช้ามา
ปากก่อน
หิวหิวหิวเลย
ตักหน้าเข้า
ปากก่อน
โอ้โห
ตัว
ใช่ไหมพี่ใช่ป่ะครับ
เฮ้ยมันมีไอ้จิ๋วแอบตามมาไอ้เหี้ยเป็นสายลับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ไปตักมุ่งหน้า
มีไอ้มืดด้วย ไอ้มืดไอ้มืดเยอะมากไอ้มืดเยอะมากพี่
ไอ้มืดอ๋อไอ้นี่ไง
ไอ้มืดมันตรงไหนวะ
หายแล้วคลิปจะโดนเลสิตไหมเนี่ย
skeleton
อ๋อ
<laughs> เลสิต skeleton ขโมยกึมอ๋อ กูติดจนได้เวนเอ้ยมันคือสถานะอะไรวะวินเทอร์
มันจะโดนได้ไปเรื่อยแล้วก็ไม่เห็นเลือดตัวเองครับ
หัวแตกไปแล้วมึงไอ้เวนจะได้ดิจะ ตักถอยตักถอยตักถอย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 
ตายผมตายเรียบร้อย
ไม่ตายเว้ยไม่ปล่อย
เอ๊ะไม่ตายนี่หว่า
ไม่ปล่อย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่มาก
บางระจันบางระจันบางระอาจารย์ กูโดนไฟเบสหรือโดนไฟประกรณ์วะเนี่ย
อ๋อดาบผมพี่
วิ่งใส่ไม่หยุดยั้ง วิ่งใส่แบบไม่หยุดยั้ง
ไอ้มืดไอ้มืดไอ้มืด
ไม่เดี๋ยวทุกคน
โอ้
ลืมฟังเอาหรือเปล่า
ยขอโทษพี่ไอ้นี่ครับอันนี้พี่
อุ้ยยา
เฮ้ยไม่ช้าต้องของกำลังขาด
มีสมุนไพรทำไมจะลืมยา
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละอย่าง โอเคเห็นละเอ้ยมีเบสด้านหลังห้องยาเนี่ยเจ้าของมาแล้ว เจ้าของยา
ก็ว่าอยู่ยาของไทยของนี้
ชิบหายแล้วพี่ไม่
วัด
ไอ้เหี้ยมันเอาดาบเพชรผมไป
ฮะใคร
เหี้ยพี่เดี๋ยวต้องรีบหาแล้วไปงั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนพอมา
ไปวะ อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว
ช่วยพี่มาช่วยหน่อย
ได้เอาได้เจอโอ้ยพี่อยากรู้ว่ามันตีจะติดไฟป่ะใครก็ได้มาโดนด้วย
อ๋อ ติดไฟพี่
ไอ้เหี้ย
ตัว
ดูแลแบบ
หลังบันไดมีตัวหนึ่
ดีนะไอ้นี่ของผมมันไม่หาย
ง
ของไอ้ปืนไอ้ดาบไม่หาย
เชี่ย ไอ้ตัวตีติดไฟด้วย
หลังบันได
ไอ้ส่วนสูงเขาเกินไอ้ตายตกใจหมดเลยเว้ยโอ้ทองอุ้ยดาบหินมันแรงป่าวะอยากลองอะดาบหินกูเห็นวินเทอร์ใช้แล้วมันแรง
หลบแล้วตีแบบ
ขอลองหน่อยว่าแรงหรือเปล่าแรงหรือเปล่าแรงหรือ
หลบ ตีแล้วยิงแบบลูกโป่ง
เฮ้ยแรงอยู่นะ อุ้ยแรง เดี๋ยวกูว่าดอกสองไม่ใช่วินเทอร์ยี่กับนมจุกจุกโอ้โหมาสเตอร์
คอมพิวติ้งผมเต้ รอ
ซันเดย์อะไรกับบัม
ถอย
โย โยช่วย
เบน
เฮดเฮด บอ
แม่กว่า
ยิงไงตากูนึกว่าจะยิงกู เฮ้ย เมื่อไหร่เดอะเดดำดำมาดี หลังเข้ามาก่อนระวัง
สวยพี่
อ้าวตกก่อนเมื่อกี้
ตกครับ
โดดเนี่ยเย้ โอ้ยโดนตาก
วะ
ใครก็ได้ บ้า item ของตายมาแล้ว จ้า จ้าเดี๋ยวตัวทีละตัวทีละตัวทีละไปไม่ให้ปล่อยเอาไว้
ชิบหายแล้วเมื่อกี้
อย่าปล่อย มาแอลลาบาซาอ่ะ ซาลาซาซาลาซา โอ้ย
กระตุกกระตุกอะ
มาจ้ะ ฮะ เอ้ย
มันจะพอแล้วบ้างพี่
ตาย
ทุกคนโยนมาดิพี่อยากจะรู้ว่าได้กันเท่าไหร่
ชุดหนึ่งครับ
มาไหนๆแล้วก็ตายกันหมดแล้ว
อยู่ข้างหลังครับ
โอ้ยประกรณ์ได้มา50ประกรณ์ได้มา 6
9ครับ
มาก่อน
เฮ้ย
ระเบิดไอ้สัตว์
เฮียตกใจหมด โอ้ก็โอเคแล้วนี่64โอเคโอเคโอเคครบครับ
อย่ามามองพี่กู
ถือว่าสำเร็จ
อย่ามามองพี่กูกูไม่มี
ภารกิจ <laughs> มึงไม่ได้เลยเหรอตาก
ไม่ได้เลย
ไม่เอามาเลยเหรอ
ใช้ธนูพี่เติร์กนักยิงแล้วกอดพี่เติร์กกับปกรณ์ มึงไม่จะเข้าไหนพี่เติร์กกับปกรณ์ไป
พี่มีหัววินเทอร์อีกอันหนึ่งนะ
มี4 อันนะครับ
เออมี4อันสรุปแล้ว
หยุดพวกมึงคิดอะไรกันอยู่อยู่ในนี้
โอเค
เรา
<laughs> อยากไหมล่ะอยากจะวัดมันตรงนี้เลยไหม
ยังอยากให้เซิร์ฟนี้อยู่อีกนานนะพี่เติร์ก
มีใคร หนังสืออยู่ไหนอะพี่
ฮะ
หนังสืออยู่ไหนครับ
หนังสืออะไรอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว
อ๋อหนังสือ enchant อ่ะ
น้องคือน้องอยากให้เซิร์ฟนี้ยังอยู่อีก
โอ้ยต่อหน้าต่อตาเลย
ทำไม
golem ทองมันโดนไอ้พวก
ไหนดูดิ
monster ที่อยู่ในกรงฆ่าโอ้โห
หนังสือตกหนังสือตก
ไม่ปากคอสกัน
กูต้องปักท็อตแล้วล่ะ
Wither Boss ธรรมดาอันต่อไป มี skeleton boss ด้วยพี่
ประกรณ์อย่าไปยุ่งกับไอ้ บอส creeper นะ
<laughs> ผมว่ามันปล่อยนี่เลยว่ะตอนปกติถ้าเกิดว่าเป็นเธอจะปล่อยลูกดำๆใช่ปะล่ะ
ไอ้เหี้ยตั้งแต่หลินปิงมาต้นไผ่กูโตช้ามากเลย มันแอบแทะกินไปแน่เลยกูว่าแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบ part หา Iron Blade นี้ไอ้ไม่ใช่ Iron Blade เขาเรียกอะไรนะ
เบ็ดร้อน
ล็อตเมดครับ
Blaze Rod สรุปมัน Rod Blade หรือ Blaze Rod
สักอย่างพี่
เรียกเลย
แต่ต้องมี golem สักตัวหนึ่งฝากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นขอดูหนังสือก่อนว่าเราทำตัวอะไรได้หินไม้ทำแล้วอุ๊ยอุ๊ยได้เจอแล้วโอเคสวยสวยสวย
ตัวนี้ได้ ในบ้านเรามีกระจกเหลือป่ะพี่เต๋อ
เหลือเฟือเลยกระจกอะ
มีโกเลมกระจกทำป่ะ
ไม่มีนะเอ้ยมีเอ้ยใครไออะไรเนี่ย อุ้ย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 
ปกรณ์มึงจะฆ่ากูเพื่อ
กำเนิดโกเด
มึ
มีป้ายไหม
งฆ่านกไอ้ตาก
ใครมีป้ายใครมี
ไอ้เหี้ยปกรณ์มึงฆ่านกยังไม่ทำมึง
ไอ้เหี้ยแล้วไทเดนกูหายไปไหนแล้วไอ้ตากมึงหายเดนกูไปอยู่
ไม่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เอาไปไว้
นู่นนกแก้วเอาไปเอ้ยเรานกแก้วตัวนี้มายังไงอะนกแก้วใครอะ
มึงเอาไปเหรอ มึงเอาไปใช่ไหม
นกแก้วใคร
ปกรณ์มึงฟังกูดีๆนะ
พี่ถอยพี่
นกแก้วกู
กู
ผมจะฆ่ามันพี่
ชุบโอ้ยตัวเล็กจังวะกูนึกว่าตัวจะใหญ่กว่านี้ กูเรียก
อะไร
เพื่อ
ไอ้ตาอันนี้กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วไอ้ตอนมากพี่ไม่ทำฮะ
โอ้ แม็กมาทำ part หน้าก็ได้ป่ะ
ได้กระจกแล้วพี่เติร์ก
ใช่ครับ
แน่ Nether golem
พามา แล้ว
ไอ้เหี้ยดูดิพี่
อะไรอะ
ต้องมาดูเองพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตา
ไอ้ตังมันแหวกไว้
มึงให้คนที่เล่นใน iPad แข่งกับ
อยากบินใช่ไหม
ช
คน
ได้เลยื่
อ
ใคร
ตา
โอ้ยโคตรสวยประกรณ์มาดูเร็ว
กูไอ้นี่ก่อนไอ้สัตว์
ประกรณ์น้องต้องมาดูโอเคก็สำหรับ EP นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe นะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน EP ฟ้าใครผ่า ฟ้าผ่าตรงไหน เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน EP ที่เท่าไหร่วะนี่ EP ที่เท่าไหร่อ่ะ
4แล้วมั้งครับ3 4พี่ ไม่แน่ใจ
EP ที่4เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ที่5นะลิ้นกูพันเอาใหม่เอาใหม่ คัดเอานะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน EP ที่5นะครับและเรามาดูกันว่าเราจะไป โลก Ender ได้หรือไม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไอ้ตาสรุปแล้ว skin มึงนี่มันเป็นเส้นดำใช่ไหมมันไม่ใช่
ใช่
bug ใช่ไหม
ไม่ใช่ปะ
อ๋อโอเคครับบ๊ายบาย